ครับ สวัสดีครับ วันนี้มา
ปั๊มมันก็บ่ขึ้น
ส่งรถนะครับ รถแทรกเตอร์
คนนี้สิขึ้นอยู่
L สี่ศูนย์สองแปด นะครับ
เปลี่ยนหมดเลยไหมเอาหมดเลยสี่นิ้วไปใส่บ่ขึ้น
อยู่ที่บ้านเพิงนะครับ ตำบลท่าม อำเภอกันทรารมย์ จังหวัดศรีสะเกษนะครับผม
เปลี่ยนน้ำปั๊มบ่วะ
วันนี้มา ส่งรถคุณพ่อสมบูรณ์จันทร์ละออนะครับผม
แต่เช้าสวย
อ่าพ่อเพิ่นมี L สามหก นะครับ
ขึ้นอยู่ว่าตอน
เอา L สามหก มาเทิร์นนะครับส่งงวดอยู่ หกปีนะครับส่งงวดหกปี ปีละเก้าหมื่นสองเจ็ดสิบบาทนะครับผม เป็นรถใหม่นะครับ พอเพิ่นก็เอาครบชุดคือเก่านะครับ เอาครบชุดแรกก็ครบชุดครับ เป็นผานห้านะครับ สองสองห้า อีโปนะครับผม เป็นโรตารี่หนึ่งหกห้านะครับ
เจ้าเปลี่ยนหมดเลยไปเลย
เปลี่ยนเปลี่ยนไหมเปลี่ยนไหม
ไปมีดก็
โมเลสี่นิ้ว
มีดใหม่นะครับมากับรุ่นใหม่นะครับ L
บ่ขึ้นแบบท้อเลย สามนิ้วขึ้นขึ้นขึ้นเลย
สี่ศูนย์สองแปดนะครับผม
ขึ้นไหลค่อยๆนะ
นะครับ ออกให้ร้านทรายนะครับ
ไหลไปนิด เอาเอา
นี่ครับเป็น
ปตทของลุงหวนทอหกนิ้ว
คันเก่าของพ่อนะครับ
ขึ้นตัวเดียวเต้า
L สามหก นะครับ ตอนนี้พ่อเพิ่นดูแลดีครับ
น้ำน้ำ
สภาพภายนอกเฟอร์นิเจอร์นะครับก็ถือว่าโอเคเลยนะครับผม
ผมกลัวเลยนะเบิดเลยที่นั่น
L สามหกนะครับ
มันขึ้นอยู่แม่นบ่
ตอนนี้ขึ้นอยู่ขึ้นไหลค่อยๆไหลตอนทอทอสาม
บ่แม่นบ่ได้ว่า คนใหญ่ไปใส่เนี่ย
ผานห้านะครับ
ขึ้นแล้ว
ซี ซี ที นะครับ
บ่พอกัน
ซี ซี ที Pro ตัวนี้ครับผม
ถ้ามันขึ้นตัวเบิดเลยนะ เบิดเลยนะ
ว่ามันแห้งเพิ่นว่า
บ่มีจุดเยิ้มจุดรอยซึมนะครับผม
ว่าปั๊มแห้ง
เพราะเพิ่นดูแลรถดีแห้งนะครับ
เจ้าเจ้าคือบ่ใส่สายสายส่งคันบ่ซั่น
เครื่องก็ดีนะครับคันนี้
คันแบบนั้นเจ้าใส่สายส่งเอา ถ้ามันบ่ทัน
รถปีห้าหกครับ
ถ้ามัน
นี่
ถ้ามันขึ้นตัวขึ้นไปมันก็เบิดเลยแม่นบ่ น้ำบ่ทัน มันขึ้นอยู่แต่น้ำบ่ทัน
เออใครว่านั่นน่ะ มันทอใหญ่โพดหมูเล่ใหญ่
บ่แล้ว
หมูเล่ใหญ่โพด
บ่ใหญ่หรอกแต่ว่ามัน อันนั้นมันบ่ทันที่น้ำเจ้าบ่ทันน้ำในบ่อ
มันก็สี่นิ้วไปใส่บางมันก็บ่ขึ้นแล้ว แต่น้ำบ่ทัน
ทางเจ้าคุณคิวว่า
เอออะไรวะ
นะครับ ไปแล้วนะครับเก่าแรกใหม่นะครับ ขอเพื่อนเอามาแลกเป็น L สี่ศูนย์สองแปด นะครับผม นะครับ คันเก่าซื้อหยังก่อนครับน้องน้องก้าน คันเก่าซื้อคู่ก้าบ่
กา ตัวนี้คู่กาสอง
เออคู่ก้าสองนะครับเนาะ โอกาสองเป็น L สี่ศูนย์สองแปด นะครับน้องเพื่อนใส่สามสิบหกมาประมาณสิบ สิบกว่าปีแล้วนะครับสิบสองปีนะครับ ตั้งแต่อายุจักปีครับ
ตั้งแต่ จะเข้าสิบขวบครับ
ที่จะเข้าสิบขวบประมาณแปดเก้าขวบนะครับตอนนี้จักปีครับตอนนี้จักปี
ตอนนี้ยี่จะเข้ายี่สิบสองครับ
อ๋อครับยี่สิบสองนะครับเนาะ อ่าเนี่ยครับ คุณพ่อ สมบูรณ์ จันทร์ละออนะครับออก รถให้หลานชายนะครับผมไปถ้า ใส่ทำมาหากินนะครับหาเลี้ยงครอบครัวนะครับผม อันนี้น้องก็เป็น วัยรุ่นนะครับอายุยี่สิบสองนะครับผม นะครับ <coughs> ตัวนี้ ก็ส่งงวดหกปีนะครับหกปีกับปีละเก้าหมื่นสองเจ็ดสิบบาทนะครับ ราคารถก็ รวมอุปกรณ์ต่อพ่วงสามชิ้นนะครับหกแสนเจ็ดหมื่นห้าพันห้าร้อยบาท ครับ เอาผ่านเป็นสอง ที เอช สองสองห้า อี Pro นะครับแล้วก็โรตารี่หนึ่งหกห้า อี นะครับ ผ่าน ผ่านเป็น ผ่านหน้านะครับเป็นอ่าหนึ่ง หนึ่งหกห้านะครับ ที่กัน อ่ะ บอกเป็นขับรถส่งลูกชายนะครับ เอาขึ้นรถ ติดติดได้ติด
เดี๋ยวผมถอดไปถือ
กำลังสิเอาขึ้นรถเทิร์น เอ้ยรถเทิร์นขึ้นรถนะครับ วิสกีนะครับวิสกีบันไดพ่วงวิสกีนะครับ เป็นยังไงครับเอา
ฮ้อนครับบรรยากาศครึมๆมือ
บรรยากาศครึมๆนะครับ
มาส่งรถกันทะล่มครับผมก็รถเทิร์นครับผม
ครับ ครับผม แดดร้อนพอดีๆครับ เมื่อนี้ วันที่ยี่สิบเก้าครับยี่สิบเก้าเดือนสาม อ่าหกแปดครับ ก็จะหลายขั้นตอนเนี่ยนะครับเพราะว่ารถ ขนส่งนะครับอยู่สาขาเครื่องในนะครับเป็น อ่ารถพ่วงนะครับรถพ่วงค่อยๆเฮ็ดครับ แต่ว่าขึ้นได้ครับใจเย็นๆ เดินมาเลยครับเดินมาเลย
ล็อกเองนะครับ รถเต็มครับ
ครับขั้นตอนการ เอารถเทิร์นนะครับ แอล สามสิบหก แอล สามสิบหก ก็จะขึ้นยากแน่ครับแต่บ่คือ แอล สี่สิบ แอล สี่สิบ นี่ขึ้นง่ายครับ เดินไปเดินไปครับเดินไป เดินไปครับไปไปเลยไปเลยยาวยาวยาวไปเลยยาวไปเลย ขึ้นตรงๆครับไปไปไปตรงแล้วตรงแล้วล้อหลังตรงล้อหน้าตรง นะครับขึ้นได้เป็นที่เรียบร้อยครับ ได้อย่างสวยงาม อุปสรรคเล็กน้อยนะครับ
อีกครับอีกอีก เอาพ่อครับพ่อฟังเลยครับผมฟังเลย
นะครับถ้าลูกค้านะครับท่านไหน สนใจก็ติดต่อเซลล์เบียร์เข้ามาได้นะครับเดี๋ยวผมขึ้นเบอร์โทร ไอ ดี ไลน์ไว้ให้นะครับ สนใจอยากเทิร์นรถ ซื้อรถใหม่นะครับว่าจะเป็นลูกค้าเก่าลูกค้าใหม่หรือว่าลูกค้ายี่ห้ออื่นนะครับว่าจะเป็น รถแทรกเตอร์รถเกี่ยว รถไถนะครับ สามารถติดต่อเข้ามาได้เลยนะครับผม ตอนนี้อุปกรณ์ต่อพ่วงก็มีขายนะครับผาน โรตารี่นะครับผมเครื่องอัดฟางนะครับ หรือว่าเครื่องขนมันนะครับอุปกรณ์ต่างๆที่ เกี่ยวกับ รถแทรกเตอร์นะครับผม เดี๋ยวมื้อนี้ขอปิดคลิปไปก่อนครับสวัสดีครับ